เลยนะท่านผู้ชมมีตัวเล่นหลายตัวมากเลยนะ J ช่อง1โอเค Y ช่อง2 3ไหลต่อด้วยผักกาด สวยงามไปดิตามด้วยปลาหมึกบวก K นะท่านผู้ชมดูดิโอ้โหเนี่ยค่ายเกมตรงต้องเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม นี่นะโอ้โหตามด้วยมะนาวแป้นดอกนี้ 30,000โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มาอย่างงงๆเลยนะท่านผู้ชม
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบ่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและควรจะลูกตาในการรับชมด้วยค่ะเด้อ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกม Thai River Wonder นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นเกมตลาดน้ำนั่นเองนะ วันนี้อยู่กับทุน 3,812 บาทนะครับผมไปไต่กันที่ bet ละ 5 บาทกับ 10 auto นะท่านผู้ชมก็ขอล้างเกลือล้างกระดานแป๊บนึงนะ ก็เผื่อเจออะไรดีๆเข้ามาก่อนนะท่านผู้ชมดูดิโอ้โห นี่แค่ล้างนะสำหรับค่ายเกมนี้เป็นค่ายเกมสล็อต PG นะครับผม ค่ายเกมที่ดีที่สุด ของผมนะ ชอบเล่นมากที่สุดก็คือค่ายเกมสล็อต PG นะครับผม บางครั้งก็ทำให้ผิดหวังแต่ดอกนี้โอ้โหดอกนี้ช่างประทับใจเหลือเกิน ดูดิดูดิโอ้โหตามด้วยผักกาดท่านผู้ชม อร่อยยังไม่ถึง1 นาทีเลยนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โห ดอกนี้ได้มา 8,700 กว่าบาทนะ โอ้โหของเขาดีจริงๆนะท่านผู้ชม ดูดิตามด้วยมันตามด้วยมะนาวแป้นนะครับผมโอ้โหไหลต่อด้วยชมพู่คอมโบที่2นะท่านผู้ชมโอ้โห พะโล้เย็ก สุดจัดประหลัดบอกเลยนะท่านผู้ชมขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าสุดจัดเลยนะครับผม โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ อันนี้นะสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเกมเดียวกับผมหรือว่าอยากเล่นเกม Thai River Wonder นะครับผมก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะถ้าสนใจก็อยากตามมาก็ มาเลยนะครับผมโอเคนี่ไงแม่ค้ามาแล้วเนี่ยโอ้โห bet 50แม่ค้ามาเฉยจากทุน 3,800 นะครับผมโอ้โห วันนี้วันอะไรวะเนี่ยฝนคงตกแน่นอนเลยเพราะปกติเราเล่นตลาดน้ำนะแม่งไม่เคยแตกให้เราขนาดนี้เลยนะท่านผู้ชม จริงๆตลาดน้ำคือเกมที่แตกยากมากเลยนะอัตราการจ่ายก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะแต่ถ้ามันแตกแบบจริงๆเนี่ยก็จะคือประมาณเนี่ยท่านผู้ชมคอมโบแบบมารัวๆเนี่ยดู Y ช่อง2 3ไหลไปดิ ตามด้วย A นะผม โอ้ สุดยอดจริงๆเลยนะ ก็เมื่อวานนะก็เพิ่งเล่นเกมเสือมาก็ทุน 3,800 ก็ได้มาจาก เกม Fortune Tiger นะผมนี่นะก็เป็นทุนของวันนี้ที่เราเอามาปั่นกันนะท่านผู้ชม ก็มาปั่นกันแบบสดๆให้เห็น ดูกันเลยทีเดียวนะ โอ้โหว่าค่ายเกมของเขาไม่ดกตานะผมบทจะแตกก็คือแตกแต่ถ้าบทจะดูดก็คือดูดนะครับ ทุกอย่างนะมีได้แล้วก็เสียนะผมการเล่นสล็อตเราต้องทำใจเรื่องได้เสียให้ได้ก่อนนะผมถึงจะค่อยมาเล่นนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะผม สำหรับ นคติของการเล่นสล็อตง่ายๆนะ นี่นะโอ้โหกำไรแบบจ๋าๆเลยนะจากทุน 3,800 กว่าบาทนะท่านผู้ชมตอนนี้เครดิตรวมทั้งหมดก็มี 22,000 กว่าบาทนะ ดูดิตามด้วยคิวโอ้โหเคมาแทนเคด้วย อะไรเด้ <laughs> โอเค ไปที่ bet ละ100นะ ซื้อ free spin หน่อย ไหนๆก็มาเล่นแล้วบวกก็บวกแล้วนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะมาซื้อ free spin ให้ดูนะผม ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะท่านผู้ชมก็บวกอย่างน้อยๆก็กำไรก็อยู่ที่ประมาณ11,000นะถ้าไม่เข้าไฟนี้นะ ได้มา12หมุนนะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าจะแตกนอกดีข้างในฟรีเกมมันจะแตกดีเหมือนข้างนอกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็เดี๋ยวมารับชมพร้อมกันและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคตามมาดิเคมาโอ้ยเคไม่มาวะถ้าเคมาเมื่อกี้เป็นเรื่องผมจะบอกให้ combo รัวๆเลยนะท่านผู้ชมมีตัวเล่นหลายตัวมากเลยนะ K ช่อง1โอเค Y ช่อง2 3ไหลต่อด้วยผักกาด สวยงามไปดิตามด้วยปลาหมึกบอกเคนะท่านผู้ชมดูดิโอ้โหเนี่ยค่ายเกมตรงต้องเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม นี่นะโอ้โหตามด้วยมะนาวแป้นดอกนี้30,000โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มาอย่างงงๆเลยนะท่านผู้ชม สุดจัดประหลัดบอกอ่ะโอ้โห เหลือตั้ง7ทีนะกับคูณ12นะเหลือแหล่ๆเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้กำไรบานตะไทยเลยนะ เอาง่ายๆไม่ต้องบานตะทงบานตะไทยหรอกถือว่าเยอะแล้วกัน วันนี้ก็กำไรเยอะมากเลยนะคุ้มแล้วกับการเล่นวันนี้นะท่านผู้ชมโอ้โห สวยงามเลยอ่ะวันเนี้ย โอเคก็สิ้นสุดที่คูณ15นะครับผม โอ้โหซื้อ free spin เบ็ดเสร็จแล้วไม้นี้ได้มาทั้งหมดเครดิตรวม 37,610 บาทนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอไปถอนตัวขอไปถอนตัวถอนเงินใช้ก่อนนะครับผม ไว้สำหรับคลิปหน้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ